ผมกำลังรู้สึก รู้สึกกับชีวิต ผ่านดวงตาที่สาม ที่เป็นการเชื่อมต่อของ สนามพลัง ของสนามพลังจักรวาล ของ ของคลื่น brain waves หรือคลื่นสมอง ที่มันกำลังกระตุ้น ให้ผมรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับ พลังอันยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของอนุภาค พระเจ้าหรือฮิกโบซอน ที่เป็นพลังงานต้นกำเนิดที่อยู่ในเลือดเนื้อชีวิตและจิตวิญญาณของเรา นักวิทยาศาสตร์ นักควอนตัมฟิสิกส์เชื่อว่ามนุษย์ ไม่ได้เป็นเพียงสสาร แต่มนุษย์คือจิตวิญญาณมนุษย์คือพลังงานมนุษย์คือธาตุรู้มนุษย์คือจิตอมตะ และแน่นอนกระบวนการของการ เปิดสวิตช์ตาที่สาม คือการเปิด ขุมทรัพย์ หรือไขรหัสลับของจิตเหนือสำนึก เพื่อค้นพบ ความมหัศจรรย์ของชีวิตแบบเต็มคาราเบล ผม ใช้ชีวิตกว่าหกสิบปี เดินทางไปทั่วทุกมุมโลก เพื่อแสวงหาพลังงานของ จักรวาลผ่านจิตวิญญาณของเราที่เต็มไปด้วย ความรับรู้แห่งสติปัญญา และในที่สุดเราก็ค้นพบความลับของจักรวาลผ่านคัมภีร์มรกต ที่ถูกค้นพบในมหาพีระมิดที่อียิปต์ ผ่านคัมภีร์ คัมมาลาของทิเบตที่ถูกค้นพบใน ถ้ำโบราณ ใต้เทือกเขาหิมาลัยใน ในพรมแดนทิเบตในพรมแดนทิเบตเนปาลในพรมแดนอินเดีย ในถ้ำลึกลับหลายแห่งที่ถูกจารึก ความลับของ ของจักรวาลผ่านการ ผ่านการเปิดดวงตาที่สาม มันคือกระบวนการของการจูนจิต ที่ผมได้มีโอกาสไปพบกับประสบการณ์นี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นถ้ำลึกลับใน ในทิเบตในเลลาดัก ถ้ำมหัศจรรย์ ใน บังโกเลีย หรือแม้แต่ถ้ำที่เป็นพีระมิดโบราณในประเทศบอสเนีย ซึ่งทั้งหมดนี้ คือการแสวงหาตลอดเวลา ที่ผ่านมาในชีวิตของผม ผมพบความมหัศจรรย์ของจักรวาลผ่าน การเดินทางไปทั่วโลก ในสถานที่ที่ทรงพลัง และผมพบว่าเรากำลังเชื่อมต่อกับ กับความเป็นหนึ่งเดียวไม่มีอดีตไม่มี ไม่มีอนาคต มีแต่ปัจจุบันขณะมีแต่การเชื่อมต่อที่เราเรียกว่า visualization หรือการค้นพบ พลังมหัศจรรย์ของ จักรวาลของควอนตัม ผ่านดวงตาที่สามที่อยู่กลางหน้าผากของเราที่เราเรียกว่าการกระตุ้นการทำงานของต่อมพิทูอิตาลี เพื่อเชื่อมกับต่อมไพนิวแกน ที่อยู่ที่ท้ายทอยของเรา แล้วมันทะลุทะลวงเข้าไปถึง เข้าไปถึงเซลล์อะตอม ที่มันกำลัง ซาบซ่าน และมีชีวิตชีวา แค่เรา แค่เราเปิดสวิตช์ จิตวิญญาณของเราแค่เรารู้สึกกับพลังงานของ ของจักรวาล Universal Energy ซึ่งผมได้รับการถ่ายทอดจากอาจารย์ลือมินดัง ผู้ก่อตั้งสุดยอดวิชาพลังจักรวาลที่มี ที่มีนักเรียนผู้เรียน หรือผู้ฝึกวิชานี้กว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดประเทศทั่วโลก กว่าหลายแสนคน และแน่นอนการ เชื่อมโยงวิชาพลังจักรวาลหรือ The Universal Energy กับการเดินทางไป เชื่อมกระแสจิตในทิเบตใน ออสเตรเลียในสหรัฐอเมริกา ในแอฟริกาใต้และทั่วทุกหนแห่งในโลกไม่ว่าจะเป็นยุโรป หรือใน ฝรั่งเศสเยอรมนี ผมพบว่าเราค้นพบความลับของจักรวาล เราค้นพบความมหัศจรรย์ของจิตวิญญาณเหมือนเราค้นพบจินนี่ในตะเกียงวิเศษ และนี่คือการค้นพบการเปิดสวิตช์ทางจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าการ เปิดตาที่สาม เปิดสวิตช์ Third Eye และค้นพบศักยภาพของจักรวาลผ่าน Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึกของเรา ซึ่งผมพร้อมแล้วที่จะถ่ายทอดสุดยอดวิชานี้ให้กับพวกเราทุกคน ทั่วโลก ที่เริ่มต้นจาก การวาร์ปจิตเปิดสวิตช์ตาที่สามแบบเต็มคาราเบล